สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ เมื่อกี้เราวาดเคโรโรไปแล้ว คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาวาดเป็น กบเคโระนะครับ ก็ วาดง่ายๆให้น้องๆหลายๆคนได้ลองวาดดูนะครับ อันดับแรกนะครับ กลมๆ ลองหัดวาดกลมๆกันดูนะครับ กลมไหมเอ่ย กลมๆนะครับ เป็นอะไรเอ่ย เป็นตานะครับ ลูกตาของเคโระนะครับ แล้วก็วาดตาดำ ตาดำจะไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ดูจะตาเหล่นิดนึง เพราะว่า ตาดำชิดเข้ามาตรงกลาง แต่การ์ตูนน่ารักจะเป็นประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็วาด เป็นตัว C กว้างๆนะครับ เหมือนจะเบี้ยว ไม่เป็นไร เราก็ทำให้ตรงนี้เป็นเส้นหนาขึ้นนะครับ จะได้ดูเบี้ยวน้อยลง แล้วก็แก้มนะครับ แก้ม เสร็จแล้วก็ เคโระของเราจะปากแหลมๆนะครับ นี่ แค่นี้ก็ดูใกล้เคียงแล้ว ต่อไปเคโระของเราจะใส่ชุดอะไรดี เอาเป็นชุด ชุดซันตาคลอสดีกว่า มีหมวกนะครับ วาดไปแหลมๆ แล้วก็ ตรงตัว ตัวก็จะ มีเป็นชุดหนาๆนะครับ มีใครทักอะไรมา ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราวาดกันก่อน เสร็จแล้วก็ขีดลงมาเลยนะครับ เป็นตัว อันนี้ก็เป็นแขนเสื้อนะครับ แล้วก็มือ มือของเคโระจะมีสามนิ้ว สามนิ้ว แล้วก็เท้านะครับ เท้าก็จะมีสามนิ้วเหมือนกัน เป็นยกข้างหนึ่งเหมือนกับทำท่าเดินนะครับ เสร็จแล้วครับเคโระในชุด คริสต์มาส อ่า ชุดซันตาคลอสนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ